ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย AI เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ วันนี้มาพบกับดวงรายสัปดาห์ สำหรับช่วงวันที่ 22 ถึง 28 ดวงของคุณจะเป็นยังไง ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าดวงรายสัปดาห์เป็นดวงพลังงานรวมสำหรับช่วงวันที่ 22 ถึง 28 ธันวาคม ปลายปีแบบนี้หลายคนกำลังสรุปชีวิตทบทวนตัวเอง บางคนกำลังรอการเปลี่ยนแปลง บางคนกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรัก หรือด้านสุขภาพขอให้ทุกคนเปิดใจรับฟังนะคะ ในสิ่งที่ตรงปล่อยในสิ่งที่ไม่ใช่ และใช้ดวงนี้เป็นแนวทาง ไม่ใช่คำตัดสินชีวิตนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูดวงของคนแต่ละวันเกิดกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันกับผู้ที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ด้านการงานในสัปดาห์นี้ การงานค่อนข้างเหนื่อยแต่คุ้มค่าเลยค่ะ มีงานเร่ง งานแก้ งานด่วนเข้ามาพร้อมกันเลย อาจต้องรับบทแก้ปัญหาแทนคนอื่น แต่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณนะคะ ปลายสัปดาห์นี้มีโอกาสได้ข่าวดี หรือคำชมที่รอคอยนะคะ ส่วนด้านการเงินรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่รายจ่ายก็รออยู่แล้ว มีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวของจำเป็นหรือด้านสุขภาพ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนหรือเสี่ยงใดๆนะคะ เก็บเงินสดไว้จะอุ่นใจกว่าค่ะ ส่วนด้านความรักคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาคุย แต่ยังไงก็ยังไม่ชัดเจนต้องดูใจกันไปก่อนนะคะ คนมีคู่ระวังอารมณ์หงุดหงิดใส่กันเพราะความเหนื่อยจากงาน ด้านสุขภาพ พักผ่อนน้อย ปวดไหล่ หลัง ปวดหัว ควรนอนให้เป็นเวลา และอย่าเครียดสะสมนะคะคำเตือนและคำแนะนำนะคะ อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ แบ่งเบาภาระบ้างแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้น ส่วนเลขโชคลาภนะคะ 129 ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอังคารในคลิปถัดไปได้เลยค่ะมาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารกันแล้วนะคะ ด้านการงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในที่ทำงานค่ะ อาจได้ทำงานใหม่ หรือรับผิดชอบสิ่งที่ไม่ถนัดก็ได้นะคะ ช่วงต้นสัปดาห์ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึง แต่ปลายสัปดาห์จะเริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะ ด้านการเงิน มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด อาจเป็นเงินค้างเงินพิเศษหรือมีคนช่วยเหลือก็ได้นะคะ แต่ให้ระวังใช้เงินตามอารมณ์ของตัวเองนะคะ ระวังให้ดีเลยนะคะ ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจจากการทำงานหรือออนไลน์ก็ได้ค่ะ คนที่มีคู่ต้องคุยกันให้ชัดเจน อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดสะสมนะคะ ด้านสุขภาพให้ระวังในเรื่องของ การปวดท้องกรดไหลย้อน อย่ากินข้าวไม่ตรงเวลานะคะ คำเตือนและคำแนะนำอย่าด่วนตัดสินใจจากอารมณ์ของตัวเองนะคะใจเย็นๆแล้วจะเห็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะเลขนำโชคของคุณคือเลข368ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพุธในคลิปถัดไปได้เลยค่ะมาถึงคนวันพุธกันแล้วนะคะด้านการงานของคนวันพุธสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะนิ่งแต่หนักค่ะต้องใช้สมาธิและความรอบคอบอย่างสูงเลยนะคะเหมาะกับงานเอกสารงานคิดวิเคราะห์อย่าไว้ใจใครง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะด้านการเงินรายรับปกติแต่มีรายจ่ายจุกจิกระวังเงินรั่วจากเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะคะด้านความรักคนโสดยังไม่เปิดใจเต็มที่เพราะอดีตยังค้างคาอยู่คนมีคู่ต้องการความเข้าใจมากกว่าคำพูดนะคะ สุขภาพ เครียดนอนไม่หลับควรลดเล่นมือถือก่อนนอนนะคะคำเตือนคำแนะนำนะคะอย่าคิดแทนคนอื่นมากเกินไปโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะเลขนำโชคของคุณคือ457ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพฤหัสในคลิปถัดไปได้เลยค่ะมาต่อกันกับคนที่เกิดวันพฤหัสกันเลยนะคะด้านการงานของคนวันพฤหัสดวงการงานโดดเด่นค่ะมีโอกาสใหม่ๆใครรอข่าวเรื่องงานสมัครงานหรือเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะด้านการเงินการเงินดีขึ้นค่ะมีเงินหมุนคล่องเหมาะกับการเริ่มวางแผนเก็บเงินปลายปีได้นะคะส่วนด้านความรักคนโสดมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะนะคะคนมีคู่ความสัมพันธ์อบอุ่นมีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกันค่ะด้านสุขภาพแข็งแรงดีแต่อย่าหักโหมเกินไปนะคะคำเตือนและคำแนะนำอย่าประมาทกับความสำเร็จ ถ่อมตัวและจะไปได้ไกลค่ะเลขนำโชคของคุณคือเลข269จบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันศุกร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะมาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์กันแล้วนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์ด้านการงานเกี่ยวกับการพูดการขายและการเจรจาดีมากเลยนะคะช่วงนี้มีโอกาส ปิดดีลหรือได้รับความไว้วางใจนะคะด้านการเงินมีเงินเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงแต่ให้ระวังการเสียเงินกับความสวยความงามของฟุ่มเฟือยได้นะคะ ความรักของคุณนะคะคนโสดมีคนแอบสนใจแต่ยังไม่กล้าเข้าหาคนมีคู่ให้ระวังคำพูดเล็กๆน้อยๆทำให้เข้าใจผิดกันได้นะคะด้านสุขภาพของคุณให้ระวังภูมิแพ้ผิวพรรณคำเตือนคำแนะนำนะคะพูดให้น้อยลงฟังให้มากขึ้นความสัมพันธ์จะดีเองค่ะเลขนำโชคของคุณคือเลข358จบแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันเสาร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะมาถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์กันแล้วนะคะคนเกิดวันเสาร์ด้านการงานต้องรับผิดชอบหลายอย่างอาจรู้สึกกดดันแต่คุณเอาอยู่สัปดาห์นี้เหมาะกับการปิดงานเก่านะคะส่วนเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนหรือเงินจากความพยายามที่ผ่านมา อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ด้านความรักของคุณคนโสด ยังไม่พร้อมเปิดใจคนมีคู่ ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นค่ะ สุขภาพของคุณให้ระวังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ควรยืดเหยียดยืดเส้นยืดสายบ้างเนาะคำเตือนและคำแนะนำอย่าฝืนใจตัวเองนะคะ เหนื่อยก็พักไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นมากมายหรอกค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 047 ค่ะ จบแล้วนะคะ คนวันเสาร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอาทิตย์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ด้านการงานของคุณมีไอเดียใหม่ๆ เหมาะกับงานสร้างสรรค์งานออนไลน์ มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ค่ะ การเงินของคุณนะคะ ได้เงินจากหลายทางเลยค่ะ แต่ก็ใช้เก่งพอๆกัน ต้องวางแผนดีๆนะคะ ส่วนด้านความรักคนโสดมีคนเข้ามาแบบไม่คาดคิดเลยนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์สดใส มีเวลาให้กันมากขึ้น ให้ระวังเรื่องสุขภาพในการพักผ่อนน้อยนะคะคำเตือนนะคะและคำแนะนำอย่าผัดวันประกันพรุ่งในการทำงานนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เริ่มวันนี้จะเห็นผลเร็วค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 159 จบแล้วนะคะสำหรับดวงสัปดาห์นี้ของแต่ละวัน ขอย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าชอบแล้วก็คอมเมนต์บอกมิลินด้วยนะคะว่าตรงหรือไม่ตรง และยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะกับไลฟ์สด1คน1คำถามเวลาเที่ยงตรงนะคะ แล้วเจอกันค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ